ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดสนามคัมป์นูไล่ถลุงดอร์ทมุนด์ไปแบบขาดลอยหมดจด สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์เกมนี้บอกเลยว่าต้องยกนิ้วโป้งขึ้นฟ้าให้กับ สาม ตัวรุกที่โคตรเข้าขาทั้งพี่เลวานชำนาญยิงราฟินญาและก็เด็กนรกรามินยามาลที่ผัดกันกระหน่ำแนวรับเสือเหลืองสันยับเยินเกินเยียวยาตอนเริ่มซีซั่นเนี่ยใครจะมาบอกว่าสามประสานชุดนี้จะโหดขนาดนี้ใครได้ยินก็อาจจะหัวเราะฟันร่วงอย่างที่แจ็คแลงจากดิแอตเลติกเขียนไว้ครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพี่เลวานชำนาญยิงที่ตอนนี้อายุปาเข้าไป สามสิบหก ซีซั่นก่อนก็เหมือนจะหมดหมดไปแล้วด้วยซ้ำครับอีกคนก็ราฟินญาที่ปี สอง ปีหลังสุดเล่นไม่ออกถึงขั้นมีข่าวว่าจะไปกวยเงินที่ลีกซาอุอีกคนแม้จะมีชื่อเป็นดาวรุ่งมหัศจรรย์อย่างลามินยามาลแต่ก็มันไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าน้องจะเปรี้ยงปร้างขนาดนี้แต่จากฟอร์มเมื่อคืนครับพูดได้เต็มปากเลยว่าแนวรับเสือเหลืองเจอพายุทอร์นาโดลูกใหญ่ถล่มเข้าไปเต็มๆสามคนนี้ประสานกันจนดอร์ทมุนด์หมดสภาพเกมรับเมื่อวานนี้เละเทะจนแทบไม่เหลืออะไรเลยครับตั้งแต่นาทีที่ราฟินญาโชว์วิญญาณหน้าเป้าเข้าไปปาดหน้าจ่อๆบนเส้นประตูแย่งลูกยิงที่กำลังจะเข้าอยู่แล้วของเจ้าหนูเปาคูบาซี่เล่นเอาเพื่อนร่วมทีมถึงกับอึ้งไปเลยครับโดยจังหวะนี้แม้ว่าราฟินญาจะเกือบทำตัวเองตกนรกจากการล้ำหน้าแต่สุดท้าย วี เอ อาร์ ก็ช่วยชีวิตจากนั้นพี่เลวานก็ขอซีนโชว์ความเก่านาทีที่ สามสิบหก จัดการจิ้มง่ายๆจากระยะประชิดเพียง สามสิบ เซนติเมตรหลังจากรับลูกถวายผ่านมาจากราฟินญากลายเป็นเม็ดที่สองของเกมซึ่งต่อมาพี่เลวานก็ยังมาเบิ้ลเม็ดที่สองของตัวเองและก็เป็นประตูที่ เก้าสิบเก้า ของเขาในสีเสื้อบาร์เซโลนาจากจังหวะสวนกลับโคตรคมปิดท้ายที่น้องยามาลปิดกล่องตอกฝาโลงสุดสวยนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยการวิ่งสอดรับบอลและก็แตะยิงแบบฉลาดเฉลียวย้ำชัยชนะสุดสะใจไป สี่ศูนย์ ส่งดอร์ทมุนด์กลับบ้านไปแบบโคตรสะบักสะบอมที่น่ากลัวไปกว่านั้นครับคือบาร์เซโลนาไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องเต็มสปีดด้วยซ้ำเพราะพวกเขาเล่นแค่แบบชิวๆยังไม่ต้องเปลืองแรงอะไรมากดอร์ทมุนด์ในครึ่งแรกเนี่ยยังพอมีโอกาสสร้างความอันตรายได้แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังบาร์ซ่าเปิดโหมดสอนเชิงและก็ไล่ถล่มเละเทะซึ่งสำหรับราฟินญานะครับซีซั่นนี้รวมประตูและก็แอสซิสต์พุ่งไปแล้วนะฮะ สี่สิบแปด ประตูซึ่งมากกว่า สอง ตำนานรุ่นพี่อย่าง Ronaldo และริวันโดเคยทำไว้สูงสุดในหนึ่งซีซั่นด้วยซ้ำดังนั้นเราจึงพูดได้เต็มปากเลยว่าราฟินญาน่าทึ่งมากๆในขณะที่พี่เลวานชำนาญยิงที่มีข่าวว่าจะหมดน้ำยากลับฟอร์มแรงสุดๆภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกนี่เป็นนักเตะรายแรกจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรปที่ยิงครบ สี่สิบ เม็ดในรายการซีซั่นนี้นะครับซึ่งด้วยฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าทีมอื่นๆที่เหลือในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องเริ่มหนาวๆร้อนๆกับบาร์ซ่าชุดนี้แน่นอนเพราะต่อให้ดอร์ทมุนด์จะรอดจากชุดใหญ่แต่ชุดสำรองของบาร์ซ่าคงเอาเสือเหลืองไม่อยู่อยู่ดีและแม้ว่าคู่แข่งอย่างเรอัลมาดริดจะเจ็บหนักแพ้ปืนใหญ่แบบเละเทะไปก่อนหน้านี้แต่บาร์ซ่าก็ยังต้องผ่านด่านหนักกว่านี้อีกเยอะแต่เชื่อว่าฟอร์มสุดสะเดาแบบนี้นะครับการลุ้นสามแชมป์ของบาร์เซโลนาก็ดูเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วเหมือนกันล่ะครับคือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ดอร์ทมุนด์ในช่วงครึ่งแรกแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนสองเม็ดแต่พวกเขาก็มีจังหวะสวยๆที่น่าจะได้อย่างน้อยสองประตูกลับบ้านไปฝากแฟนๆที่เยอรมัน โดยเฉพาะ สอง จังหวะทองจากกีรัสซี่ที่โอกาสเปิดกว้างมาแบบไม่น่าจะพลาดนะพี่ ลูกแรกเนี่ยมันคือจังหวะบอลหล่นเข้ามาในกรอบเขตโทษครับกีรัสซี่ได้ยิงแบบเต็มข้อแต่หวดมันไม่เต็มตีน ลูกบอลมันก็เลยลอยโด่งขึ้นฟ้าแบบน่าเสียดาย เท่านั้นยังไม่พอครับโอกาสที่สองจากลูกเปิดของคาริมอเดยามีบอลเนี่ยมันมาถึงแล้วนะฮะขอแค่สะกิดให้ตรงกรอบอย่างไรแม่งก็เข้าแน่ๆแต่กีรัสซี่กลับสะดุดหน้าประตูไปอีกเหมือนเจ้าตัวจะหมดดวงไปในเกมนี้มากๆซึ่งแม้ว่ากีรัสซี่จะเป็นดาวยิงที่ยิงได้ถึง สิบ ประตูจาก สิบ เกมหลังสุดใน ยู ซี แอล แต่นี่เป็นนักเตะที่ทุกคนรู้ดีว่าฟอร์มแม่งขึ้นลงเร็วเหมือนกราฟหุ้น ผู้ชายคนนี้เคยกด สี่ ประตูในเกมเดียวกับอูนิโอนเบอร์ลิน และก็ยิงเพิ่มอีกเกมในถัดมากับซังเปาลี แต่หลังจากนั้นในเดือนมีนาคมยิงไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวก่อนจะเพิ่งมาปลดล็อกกับไฟบวกในเกมล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมันก็เป็นประตูแรกในรอบเจ็ดเกมเลยนะครับ แน่นอนแหละครับว่าความไม่แน่นอนนี้มันถูกแสดงให้เห็นชัดเจนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เพราะว่าเมื่อวานนี้กีรัสซี่คมกว่านี้แล้วก็เกมคงออกมาไม่ขาดลอยถึง สี่ศูนย์ แบบนี้แน่ครับ และดอร์ทมุนด์อาจจะได้ประตู away goal กลับบ้านไปลุ้นกันต่อในเลกที่สองแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะเดินทางมาเล่นที่คัมป์นูด้วยสภาพที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะการขาดนิโคชลอสเตอร์เบกกับมาเซลซาบิเซอร์แต่ทว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเดียวที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้แบบหมดรูปครับ ถ้าเราพูดกันแบบตรงๆไม่ต้องเกรงใจ นี่เป็นเกมที่เสือเหลืองดูเหมือนจะไม่มีทางเอาชนะบาร์ซ่าเลยตั้งแต่แรก เพราะว่าขนาดช่วงที่ยังมีแรงและพอสู้ได้ในครึ่งแรกนะครับ พวกเขายังพลาดโอกาสทองไปสองครั้ง พอเริ่มแรงหมดในครึ่งหลัง โค้ชจำเป็นต้องขยับเปลี่ยนตัวสำรองลงมาคุณภาพของเกมแม่งก็ร่วงดิ่งทันทีเมื่อคืนนี้ที่กลางสนามของดอร์ทมุนด์นะครับ นั่นคือคาร์นี่ชูเมกาที่เพิ่งกลับมาเป็นตัวจริงครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแมปแมปครับ แล้วก็เฟล็กแอนเมซ่าที่เพิ่งได้ลงเล่นครั้งแรกในรอบ สอง เดือนจากเกมเดียวกันสองคนนี้แทบจะหมดแรงตั้งแต่ต้นครึ่งหลังครับ แต่ก็ต้องกัดฟันเล่นต่อจนถึงนาทีที่ หกสิบเจ็ด เพราะมันไม่มีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้แล้ว ในขณะที่แนวรับเองก็ไม่ได้ดีเด่ไปกว่ากันครับ ซูเล่อดีตแข้งบาเยิร์นสภาพความฟิตและฟอร์มในปัจจุบันเนี่ยดูไม่ได้จริงๆ ถ้าส่งลงไปก็เหมือนการโยนเขาลงบ่อจระเข้ในขณะที่ดาวรุ่งอย่างชูเลียงดูรานวิวแม้ว่าจะมีพรสวรรค์แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่าการเป็นตัวสำรอง ลงมาวิ่งให้มีแรงสดๆ หรือว่าแม้แต่ยูเลียนบรันตัวรุกที่พอจะมีชื่อเสียงที่สุดในทีมนะครับก็ลงเล่นได้จนจบเกมทั้งที่แทบจะไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ซึ่งตรงนี้เราจะไปโทษโค้ชก็คงไม่ถูกครับ เพราะว่าทีมตอนนี้ไม่มีนักเตะสไตล์ playmaker ที่ดีกว่านี้ให้เลือกใช้แล้ว พูดกันตรงๆเลยครับ หลังจากจบเกมเมื่อคืนนี้เราเองคงตั้งคำถามชัดๆว่าดอร์ทมุนด์ชุดนี้มันจะดีพอสู้ในระดับนี้จริงหรือไม่ เพราะว่าการเจอกับบาร์ซ่าครั้งนี้ มันเผยเห็นชัดเลยครับว่าดอร์ทมุนด์ชุดปัจจุบันเนี่ยยังห่างชั้นจากทีมระดับหัวแถวของยุโรปเยอะพอสมควรและถ้าหากอยากจะกลับมาลุ้นแชมป์อย่างจริงจังนะครับการยกเครื่องทีมใหม่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจำเป็นที่สุดแล้วในตอนนี้ของเสือเหลืองนะจ๊ะให้กำลังใจนะ